แม่งไม่กล้าไปแบบแม่งไม่ได้ขับนานมันไม่ชินเว้ยถ้าที่ไหนทำแบบนี้ก็ค่อยถีบหน้าเลยอะ โอ้โห quickshifter แม่งโคตรได้อะ โอ้น้องสาว พี่ขอไปก่อนได้ปะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็โอเคผมกราบสวัสดีประชาชนคนดูกันทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้แล้วก็จับ ER มา test ดูนะฮะพอดีแม่งห่างหายไป 2-3 ปีนะพอดีแม่งลูกติดดีชิบหายเย็ดเข้ยกเครื่องใหม่แม่งเลย เดี๋ยวเราจะลองขับดูนะว่าขับปกติว่าสมบูรณ์ยัง แต่ก็ยังไม่น่าจะสมบูรณ์หรอกเฮียแม่งพอดีเพิ่งประกอบเสร็จเลย ก็ได้โอกาสมาลอง quickshifter เลยนะ ใส่ quickshifter ด้วยเดี๋ยวเรามาลองเตะเกียร์ดู อีเหี้ย เหี้ยโคตรเนียน เฮ้ยไอ้เหี้ยอัพดาดได้เนาะเย็ดเค ลองดู เออนะเป็นไงเป็นไง เป็นไง อัพดาดได้ด้วยไม่ได้แอคด้วย เฮ้ยแม่งไม่กล้าไปแบบแม่งไม่ได้ขับนานมันไม่ชินเว้ย หม้อน้ำก็แห้งนะไม่มีหล่อเย็นเฮียกูจับน้ำเปล่าเติมแม่งเลย ใช้ได้เหมือนกันแหละคิดว่านะ รถเยอะจังวะวันนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮียเตะเกียร์แม่งปั้งเลยวะเฮ้ย โคตรเนียนเลยวะเฮ้ยโคตรได้ล่ะ <coughs> แต่แม่งขนอถังไม่แน่นวะอีกอักอีกอักอยู่เนี่ย เดี๋ยวหาที่จอดรีวิวท่อนะเดี๋ยวรีวิวท่อให้ดูแม่งว่ามันอลังการขนาดไหนเหี้ยแม่งโคตรแบบ ที่สุดของที่สุดนะครับพูดเลยว่าหนึ่งเดียวในไทยนะ ER ไม่มีคันไหนทำแบบนี้แน่นอนถ้าที่ไหนทำแบบนี้แค่ค่อยถีบหน้าเลยอะพูดจริงด้วย เดี๋ยวหาจอดเดี๋ยวหาที่จอดรีวิวให้ดู สุดยอดไอ้เหี้ยแม่งเสียทีแม่งเบรกไม่ค่อยอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยดูดิ ปั๊มรั่วปะวะไอ้เหี้ยแม่งมันกำไม่ค่อยอยู่ไอ้เหี้ย เสียเลยเด้แบบนี้ เชียไม่กล้าไปว่ะเหี้ยอันตราย ปลอดภัยไว้ก่อนกู โอ้โห quickshifter แม่งโคตรได้อ่ะ รถจะเพิ่งมีปัญหานะเว้ย ประกอบเสร็จเอาออกมาลองเลยเนี่ย กลัวมันมีปัญหามากเลยเฮีย ไปได้กลับไม่ได้ดิ ไม่ได้ขับนานแม่งไม่กล้าขับเร็วอ่ะ ไฟเขียวน่าจะพอดีนะ น่าจะได้อยู่ไฟเขียวอ่ะ ทันพอดีเป๊ะแล้ววะไอ้เหี้ยแม่งซ้ำนัดกันไว้วะ เบรกแม่งไม่ค่อยอยู่ ดูเดี๋ยวเห็นป่ะ มันไม่ค่อยดูดอ่ะวะเฮ้ยมันเป็นที่อะไรวะ เหี้ยว่าต้องเซ็ตใหม่หมดเลย กูมีตังค์แล้วมึงไอ้เหี้ยกูซื้อแบบปั๊มดีๆมาใส่ เชี่ยแม่งตกใจเบิดควยเอ้ย เนี่ยเฮียเบรกมันไม่อยู่ โอ้น้องสาว พี่ขอไปก่อนได้ปะ ขอไปก่อนเด้อ เย็ด เฮียเตะเกียร์แม่งปงปังปงปังเย็ดเคแม่งโคตรเอา ฟังเสียงดูนะ เป็นไง แต่ ตาตาตาเย็ดเค ไอ้เหี้ยแม่งมันที่สุดของที่สุดแล้ว เชื่อเล่นโค้งได้ป่าวะแม่งไม่ได้เล่นนาน ไม่กล้าไปเหี้ยแม่งมันจอดนานเกินเหี้ยดอกยางมันแข็งอ่ะเออ เย็ดเหี้ยเตะเกียร์แม่งปังปังปังเลยว่ะ มาสุดยอดโพด กูสิได้หามองจอดรีวิวบ่วะเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง up down อะไรอย่างเงี้ยแม่งมันโอ้โห quickshifter แม่งมันโคตรเท่ แม่งมืดมาเลยว่ะเหี้ยเอ้ย โอ้ตายกู มืดตึ๊บ ฝ่าไปไหมจ้าฝนสิตกข้ามกูแล้วเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยกูไปแม่งมึงสิเลี้ยว โอ้ยนอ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 บ้านอ โอวิน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตบยกบ่าเด้ โอ้พ่อใหญ่วิน เชียวโคตรปวดมือเลยวะ ไปเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนรีวิว รถนะฮะ ตัดภาพไปเลยดีกว่าเฮียก็ยันแบตบ่พอ ไป